Pico 4 หรือ Pico 4 Ultra เล่น SteamVR ด้วย Pico Connect ใครที่มีแว่น VR Pico 4 หรือแว่น MR Pico 4 Ultra ตัวใหม่ และอยากจะเล่นเกมพิเศษพิเศษ ซึ่งจะมีอยู่เฉพาะบน PC หรือ SteamVR อย่างเกมในตำนานเช่น Half-Life Alyx ตัวนี้ ซึ่งเป็นเกมในตำนานที่คนเล่น VR ต้องเล่น รวมไปถึงสำหรับ Pico จะไม่มี Beat Saber ก็สามารถที่จะเล่นบน SteamVR ได้เช่นกัน อีกเกมหนึ่งก็คือ Contactor ซึ่งเล่นบน PC สามารถลง mod ได้ VR Chat ก็เช่นกัน ตัวนี้ถ้าเราเล่นบน PC เราสามารถปรับแต่งอวตารให้สวยงามได้ รวมไปถึงเกมน่ารักน่ารักอย่างเช่น VR Kanojo ก็เป็นเกมที่คนเล่น VR ก็ควรจะได้สัมผัส ยังมีเกมอื่นๆที่น่ารักน่ารักอย่างเช่นเกมนี้ หรือเกมนี้ที่จะทำให้การเล่น VR ไม่น่าเบื่อ ดังนั้นการเล่น SteamVR โดยใช้แว่น Pico 4 หรือ Pico 4 Ultra ในการเล่นเกมพิเศษพิเศษ เราจะต้องใช้ PC ที่มีสเปคสูงสักเล็กน้อย รวมถึงจะต้องมีการ์ดจอที่สามารถเล่นเกมได้อย่างเช่น GTX 1060 ขึ้นไป จากนั้นเตรียมเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยโดยใช้เราเตอร์ Wi-Fi 6 ขึ้นไป ต่อสายแลนเข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นตอนที่เราเล่นแว่น VR ควรจะอยู่ใกล้ๆกับตัวเราเตอร์กระจายสัญญาณ 1-2 เมตร จะดีมากๆ เพื่อให้การส่งสัญญาณระหว่างคอมพิวเตอร์กับแว่นดีที่สุด ในส่วนคอมพิวเตอร์เราจะเตรียมซอฟต์แวร์อย่างเช่น Steam SteamVR รวมไปถึง Pico Connect PCC ซึ่งทาง Pico ให้มาฟรีอยู่แล้ว เรามาเริ่มติดตั้งตัว SteamVR เล่นกัน เราเข้าที่ Internet Browser เลือกที่ Steam ค้นหาคำว่า Steam นะครับ จากนั้นเลือก Install Steam คลิกที่ Install Steam จะมีการดาวน์โหลด exe ซึ่งจะชื่อว่า steam setting.exe เอาไว้เก็บเอาไว้ก่อน ในลักษณะแบบนี้ ถัดไปไปที่เว็บไซต์ของ picoxr.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์หลักของทาง Pico XR อยู่แล้ว ซึ่งมีภาษาไทยรองรับเข้าถึงได้ง่าย ไปที่เมนูซอฟต์แวร์ เลือกที่ Pico Connect หรือ PCC เลื่อนลงมาดูด้านล่าง จะเห็นปุ่มดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีเวอร์ชันด้วยกดปุ่มดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ Pico Connect เวอร์ชันล่าสุดจากเว็บไซต์มาเก็บเอาไว้ ถัดไปนะครับทำการดับเบิลคลิกที่ Steam Setting เพื่อทำการติดตั้งตัว Steam Game เลือกภาษาให้เรียบร้อยกด Next กด Install นะครับเพื่อทำการติดตั้งโปรแกรม ยังไม่ต้องรัน Steam ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการเก็บเอาไฟล์ติดตั้งไปให้เรียบร้อย จากนั้น เลือกที่ Steam ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าเขาจะมีให้เราป้อน User Steam ที่เราเคยมี ถ้าหากว่าใครเคยลง Steam เกมไว้แล้วก็ใช้ User เดียวกันได้ หรือถ้าใครยังไม่มีก็กด Create Account ได้ โดยจะใช้อีเมล ของเราเป็นหลัก นะครับ แล้วจะมีการ confirm อีเมลอะไรต่างๆ ก็ทำตามขั้นตอนไป นะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมี Account ของ Steam มาก่อน นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่มีแล้วก็สามารถ เข้าสู่ตัว Steam Game ได้ทันที นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะเข้าไปสู่การติดตั้ง SteamVR เป็นตัวที่ 2 นั่นเอง นะครับ เข้าไปค้นหาที่ Store ของเขานะครับ ค้นหาคำว่า SteamVR จะเห็นเลยนะครับ SteamVR ทำการติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ตัว Steam Game กับ ตัว Pico Connect แล้วก็คุยกับแว่นได้ นะครับ เห็นไหมครับ จะได้ไอคอน SteamVR ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ถัดไปครับทำการติดตั้ง Pico Connect ดับเบิลคลิกครับ นะครับ กด Next กด Agree แล้วก็ติดตั้ง จากนั้นเราจะได้ไอคอน Pico Connect เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหละครับเป็น 3 ตัวที่พร้อมที่เราจะเล่น SteamVR โดยใช้ Pico Connect นะครับ เบื้องต้นให้เราทำการ ดับเบิลคลิกที่ Pico Connect ในหน้าแรก Login ก็กด Skip ไปก่อน จะเห็นว่าหน้าแรก จะมีการตรวจสอบว่า คอมพิวเตอร์ของเราพร้อมที่จะเล่น VR หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเขียวหมดแบบนี้แปลว่าพร้อมที่จะเล่น เรามาดูตัว Setting กันจะมีหลาย ๆ แท็บ อย่างเช่นแท็บเกม แท็บ Desktop Audio General แล้วก็ Lab มาดูที่แท็บแรกนะครับ แท็บเกม หลัก ๆ ก็คือสามารถปรับ Resolution ให้ตรงกับการ์ดจอของเราได้ อย่างของผมเนี่ยจะเป็น RTX 3060 ปรับ Refresh Rate ไปที่ 90 Hz Codec เราก็ปรับที่ 265 HEVC ตัวนี้จะดี นะครับ รวมไปถึงตัวแกมมาในเกมที่มีความมืด เราสามารถจะเร่งขึ้นไป ส่วนใหญ่ผมจะปรับไปที่ 1.1 เพื่อให้ภาพสว่างสักนิดหนึ่ง อีกแท็บหนึ่งนะครับคือแท็บ Desktop นะครับ ตัวนี้สำหรับเวลาเรา Remote Desktop ดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถปรับให้เทคมีความคมชัดขึ้นได้นะครับ ส่วน Audio ก็สามารถปรับว่าให้ออกที่ Headset ของเราหรือออกที่คอมพิวเตอร์หรือออกทั้งคู่ก็ได้นะครับ General เราสามารถที่จะมาเลือกปรับตัวของ การ แสดงภาษาได้เป็นเลือกเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ สามารถจะดู เมนูเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายมากขึ้น นะครับ ผมขอปรับมาเป็น English อีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมไปถึง Lab ด้วย ตัวนี้ถ้าหากว่ามีตัว ฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ ก็จะมาปรากฏที่แท็บ Lab ตัวนี้นั่นเอง สามารถเข้ามาดูลึกๆเกี่ยวกับแท็บอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ เพราะนั้นถ้าสมมุติเครื่องใครเนี่ยเขียวแล้วก็สามารถจะ กด Connect เข้าไปได้เลยนะครับ ณ ตอนนี้ ตัว PICO Connect PCC เนี่ยจะ ใช้ตัว Wi-Fi เป็นหลัก ความจริงแล้วเนี่ยตัว PCC สามารถจะใช้ USB ในการเชื่อม แว่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเราสามารถใช้ Wi-Fi เชื่อมแว่น ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหา USB มาเชื่อมให้วุ่นวายนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรามาดูที่ตัวแว่น ตัวแว่นของเราให้ทำการติดตั้งตัวนี้นะครับ PICO Connect เหมือนกัน นะครับเราก็พิมพ์ค้นหา นะครับใน Store จะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ PICO Connect ก็ให้ทำการติดตั้งแล้วก็เปิดขึ้นมา เห็นไหมครับ จะมีสัญลักษณ์บอกเลยครับว่าตอนนี้มีคอมพิวเตอร์ที่ต่อ PICO Connect PCC ของเราเนี่ยเปิดเอาไว้อยู่นะครับ เป็น Wi-Fi เชื่อมต่อได้เลย ตัวนี้แหละครับ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว จะเห็นเป็นหน้าจอของ Remote Desktop นะครับพอดีว่าเครื่องผมเนี่ยจะมี 2 หน้าจอเห็นไหมครับ จะเลือกเปิดไปเปิดมาระหว่างจอที่ 1 กับจอที่ 2 ได้นั่นเองนะครับ สามารถจะป้อนคีย์บอร์ดได้นะครับ ป้อนคีย์บอร์ดผ่านไปยังคอมพิวเตอร์ของเราควบคุมจาก ผ่าน จากทางแว่นได้โดยตรง ในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะเล่น SteamVR ก็แค่คลิกไปที่ปุ่มด้านซ้ายมือบนนะครับ ก็จะเข้าสู่ เกม บน SteamVR เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ สามารถที่จะ ซื้อเกมหรือเลือกเกม SteamVR ที่เรามีขึ้นมาเล่นได้เลยอย่างเช่น ตอนนี้ผมจะลองเล่น Beat Saber ดูนะครับ แล้วก็กด Play ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะเล่น SteamVR โดยผ่าน PCC หรือ PICO Connect โดยใช้แว่น Pico 4 VR หรือ Pico 4 Ultra เป็นตัวเล่น SteamVR ได้แล้วนั่นเอง